ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวง ชาวราศีธนูลัคนาธนู ช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด ชาวธนูลัคนาธนูราศีธนูดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะคะอ่าชาวลัคนาราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูค่ะ ตัวตนของชาวธนู ใน รอบเดือนนะคะ เริ่มต้นปีนะไปได้ด้วยดีนะคะสิบเหรียญค่ะ สิบเหรียญนะหมายถึงอะไรไพ่การเงินที่ใหญ่ที่สุดนะไพ่การเงินไพ่ครอบครัวการเงินมาจากครอบครัวนะคะการเงินนะมาจาก คนใน รอบๆตัวคุณช่วยเหลือเกื้อกูลนะอาจจะเป็น เอฟ ซี อาจจะเป็นแฟนคลับอาจจะเป็นนะบุคคลในครอบครัวหรือบางท่านได้รับทรัพย์สินมรดกบางท่านมีเกณฑ์ที่ ทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินนะแล้วได้เงินมานะค้าขายที่ดินหรือทำอะไรร่วมกับกงสีนะ เป็นไพ่กับกงสีนะคะแล้วก็จะได้เงินมาบางท่านอาจจะได้มาในรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือบางท่านที่ทำในหน้าอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์จะได้โชค มีเกณฑ์จะขายได้นะคะจะได้เงินก้อนค่ะ แต่นะมีได้ก็ต้องมีเสียค่ะเสียไปกับอะไรนะรายจ่ายหกเหรียญนะคะ เสียไปกับลูกหลานบริวารนะคนใกล้ชิดลูกน้องลูกจ้างนะคะ อ่าเราจะต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาอยู่แล้วเนาะอย่างลูกหลานบริวารลูกน้องลูกจ้างเนี่ยนะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต นะค่าจิปาถะเดี๋ยวมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะหรือรายจ่ายจรนะช่วงนี้รายจ่ายจรก็อาจจะเข้ามานะมีอาจจะมีคนเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือนะคะก็ต้องเลือกคนดีๆนะคะเพราะนั้นนะให้ดูดีๆนะอย่าช่วยมั่วซั่วนะคะช่วยสิบครั้งนะถ้าเกิดเขายัง ไม่ดิ้นรนนะก็เลิกช่วยนะคะประมาณนี้ค่ะ อ่า ใบที่สามค่ะไพ่ The Emperor นะคะเจ้านายผู้ใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติจะเอ็นดูนะเอ็นดูช่วยเหลือชาว ลัคนาธนูราศีธนูนะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคุณพ่อนะถ้าคุณพ่อยังอยู่นะคุณพ่อหรือผู้ใหญ่ในบ้านนะประมาณนี้ค่ะนะถ้าทำงานกับต่างชาติที่เป็นผู้สูงวัยจะเขาจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษนะชาวลัคนาธนูราศีธนูค่ะ ไพ่ในตำแหน่งคนรักคู่ครองนะใครที่โสดจะมีคนเข้ามานะคะอ่ะหรืออาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์หน่อยนะชาวลัคนาธนูราศีธนูนะจะมีคนเข้ามาค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวจะให้ดูในไพ่ใบถัดไปค่ะอ่าพยายามแต่งตัวให้สวยนะอย่าโทรมนะปากให้แดงนะ ถ้าปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานนะคะจะถูกจะแพงให้แดงไว้ก่อนเขาบอก <laughs> นะอ่าชาวธนูลัคนาธนูราศีธนูถึงแม้ว่า คนที่เข้ามาดูเนี่ยจะเป็นวัยไหนนะเพศไหนก็ตามคุณจะมีเสน่ห์นะในช่วงนี้นะคะ บางบางท่านเอ่อเป็นชาวธนูที่อายุมากๆแล้วก็คุณก็ยังมีเสน่ห์กับคนที่อายุมากกว่านะอ่าหรือแม้กระทั่งคนอายุน้อยกว่าก็ตามนะคะอ่าตอนนี้เนาะอ่ามันมีนวัตกรรมใหม่ทำให้สาวหนุ่มอยู่เสมอนะอาทิเช่นพวกอาหารเสริมต่างๆนะบางท่านอาจจะไปดึงนะอย่าไปดึงตึงกันไปเดี๋ยวไปตึงยันหูนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใครเรียกอะไรไม่ได้ยินเดี๋ยวเขาเลยรู้หมดว่าแก่นะเพราะว่าเรียกแล้วไม่ได้ยินนะฮะก็คือหูตึงนี่เป็นสัญลักษณ์ของคนแก่เลยยังไงก็แล้วแต่เราเอาหูเราไว้ก่อน <laughs> อย่างอื่นช่างมันนะคะ นะถ้าดึงหน้าถ้าจะดึงหน้าก็ดึงแต่พอดีนะทุกคน อืมเดี๋ยวมันจะตึงยันหูอย่างที่บอกเนาะอดีตที่ผ่านมา ชาวธนูนะคะชาวธนูบางท่านมีคู่คู่แท้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลเนาะบางท่านก็ เคยมีคู่นะแล้วก็พัดพรากจากกันไปอาจจะพัดพรากจาก กันด้วยดีหรือจากเป็นหรือจากตุยก็แล้วแต่นะเอออันนี้เป็นไพ่ฐานดวงนะหรือมันยังจะสื่ออีกว่าชาวธนูอ่ะ บางท่านที่โสดๆชอบคิดว่าเอ้ยฉันไม่มีคู่หรอกฉันพระเจ้าไม่ได้สร้างคู่มาให้นะ แต่จริงๆแล้วพระเจ้าสร้างมานะแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่เจอหรือที่ผ่านๆมามันยังไม่ใช่คู่แท้ของคุณนะคุณก็ต้องจบจากเขาเพื่อเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคะชาวธนูนะคะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะนี่ชาวธนูก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องอะไรแปดเหรียญทำงานอย่างเดียวเนาะเออบางครั้งเราวิ่งตามหาความรักนะวิ่งตามหาความรักตามหายังไงก็ไม่เจอเพราะมันสวนทางกัน อีกคนเขาอาจจะวิ่งไปเส้นถนนเพชรบุรีตัดใหม่อีกคนนึงอาจจะไปเส้นสามศูนย์สี่อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่เจอกันอันนี้แม่หมอก็ไม่ได้รู้เส้นทางหรอกนะเพชรบุรีตัดใหม่กับสามศูนย์สี่มันอาจจะมาเจอกันก็ได้นะใครใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ <laughs> แม่หมอเป็นคนที่หลงทางตลอดนะคะหลงทางเสียเวลานะคะ นะแล้วก็หลงรักคนผิดก็เสียอนาคตอะไรอย่างงี้ค่ะนี่ชาวธนูถ้าคุณไม่สนใจเรื่องความรักนะความรักจะวิ่งตามหาคุณนะอืมเรื่องจริง นี่ไม่ได้ดูดวงความรักนะแต่ไพ่ความรักขึ้นนะคะ ความคิดภายในใจของคุณชาวธนูนะ บางท่านมีการเจ็บป่วยบางท่านคิดแบบช่วงนี้ฉันนิ่งๆฉันไม่ไหวติงดีกว่านะอ่า โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะอืมใครที่ มีเกณฑ์ที่ว่าช่วงวันหยุดเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไหนนะอาจจะอยู่อยู่บ้านบางท่านอาจจะป่วยสักสองสามวันนะคะนะ อ่าไพ่ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ ชาวธนูไม่คิดอะไรหรอกความรักก็ไม่คิดตอนนี้คิดเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะจริงหรือเปล่าชาวธนูนะคะบางทีคนก็ด้อมๆมองๆอยู่อยากคุยกับคุณแหละคุณไม่มีเวลาคุยกับใครหรอกคุณ คิดเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเดียวนะเนี่ยคิดอยู่เนี่ยเรื่องเงินทำไงจะได้เงินนะคะทำไงจะได้เงินตรงนั้นทำไงจะได้เงินตรงนี้ทำไงจะได้เงินเพิ่มประมาณนี้ค่ะจริงหรือเปล่าชาวธนูอืม สิ่งที่มุ่งหวังของคุณชาวธนูอยากไปไหว้สักการะนะอยากเดินทาง ท่องเที่ยวอยากเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆนะบางท่านอาจจะมีการเช่าวัตถุมงคลมาบางท่านอาจจะมีการ เช่ารูปเคารพที่เป็นเอ่อพระแม่ที่เป็นผู้หญิงอย่างเช่นพระแม่อุมาพระแม่ ลักลักษมีนะลักษมีลอลิงนะคะทุกคน อืม นะ อ่า อนาคตอันไกลไพ่หกดาบมาชาวธนู คุณมีเกณฑ์ได้โยกย้ายในเรื่องของการงานบางท่านได้ย้ายที่อยู่นะบางท่านอาจจะแค่ปรับเล็กปรับน้อยหรือบางท่านมีโครงการระยะยาวนะอยากไปทำงานต่างประเทศนะหรือบางท่านก็มีแผนการเดินทางไหว้พระ ไหว้พระใกล้น้ำนะไหว้พญานาคอะไรเงี้ยนะหรือเดินทางท่องเที่ยวทางน้ำทางเรือเรือสำราญนะคะเรือสำราญสำราญจริงเปล่าไม่รู้นะถ้า <laughs> ถ้างบบานก็ไม่สำราญนะจ๊ะงบบานปลายอ่า นะคะไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะนี่คุณได้ไพ่ The Devil นะ อ่า ดูดีๆนะคนรัก คนรักของคุณนะถ้าเจอกันในที่อโคจรให้ระวังด้วยเจอกันในเทคในผับในสถานที่ท่องเที่ยวระระวังเจอคนไม่จริงใจนะหรือคนแบบว่า หลอกให้รักนะหลอกให้รักแล้วก็ หักอกหรือไม่ก็รักรักแบบเกินไปรักแบบหึงหวงแบบผูกติดไม่ปล่อยอิสระให้คุณได้ไปไหนคุยกับเพื่อนก็ไม่ได้หึงอะไรเงี้ยนะคะจะเข้าห้องน้ำ ก็ถามไปไหนฉันบอกว่าฉันจะไปห้องน้ำฉันจะไปครี่ <laughs> นะคะก็จะตามไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เลยรักแบบหึงหวงระวังจะกลายเป็นหึงโหดด้วยนะคะแล้วก็ระวังบรรดาแก๊งคอนคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์อะไรต่างๆมาหลอกแบบว่าหลอกจีบหลอก หลอกให้ลุ่มหลงนะแล้วเดี๋ยวภายหลังจะหลอกให้เสียตังค์ นะเพราะฉะนั้นจะ รักใครชอบใครรักแบบมีสตินะคะต้องมีสติอยู่ตลอดถึงสตังค์จะน้อยแต่สติต้องเยอะนะคะอืม อ่าไพ่ขยายการงานการเงินใบสุดท้ายแล้วนะคะ การงานการเงินอาจจะได้มาจากโชคเสน่หานะหรือทะเบียนรถของคุณนะนะถ้าใครชอบเสี่ยงโชคการเงินอาจคุณอาจจะได้มาจากทะเบียนรถของคุณ นะ หรือถ้าชอบเสี่ยงโชคให้เดินทางไกลนิดนึงเนาะประมาณนี้ค่ะนะแล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะมีปิ๊งรักกับคนที่ทำงานด้วยนะอ่าเสน่ห์ของชาวธนูนะ ไม่จางหายในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ อ่าเรา เรามาดูว่าไพ่บุคคลขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ทั้งหนุ่มทั้ง ทั้งทั้งสูงอายุเนาะเนี่ยค่ะ อ่าสามคนก็ไปแล้วนะคะแต่อีกคนเนี้ยถ้าเจอในที่อโคจรอ่ะอย่าไปคบนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะชาวธนูมีให้คุณเลือก ทั้งอ่อนวัยกว่า หรือเท่ากันนะและก็สูงวัยฝ่านะมีทั้งขาวทั้งผิวเข้มผิวคล้ำนะคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนผิวคล้ำตัวเล็กนิดนึงคนนี้จะเป็นคนผิวขาวสูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วะนะ คนกลางก็มีเกณฑ์จะเป็นชาวต่างชาตินะอืมคุณชอบแบบไหนสเปคไหนนะคะก็เลือกเอานะคะนี่ไม่ใช่ดวงความรักค่ะแต่ความรักมันขึ้นในตำแหน่ง ของดวงชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะอ่าแล้วจะบอกว่าชาวธนูใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะอ่าความรักนะหรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ตามนะคะถึงเราจะไม่ได้ใช้เสน่ห์ในเรื่องของชู้สาวใช้เสน่ห์ในการที่ว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์คุณพูดอะไรก็ดูดีคุณพูดอะไรก็เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะก็ ในเรื่องของการงานคุณจะผ่านไปได้ด้วยวาทศิลป์ของคุณนะคะ อ่ามาดู เลขหน้าไพ่นะในตำแหน่งบ้านของคุณ นะเลขที่บ้านและไพ่เลขสี่ค่ะ หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ สี่สี่ สี่ตองสี่นะคะ สองสี่สี่สองสองเจ็ดเจ็ดสอง สี่หกหกสี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ นะ สุขภาพโดยรวมของชาวธนูนะระวังโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนิดนึงนะคะโรคหวัดโรคภูมิแพ้โรคหวิดนะคะ อ่าในส่วนอย่างอื่นนะไม่มีอะไรนะเป็นห่วงควบคุมรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนิดนึงนะคะ อ่า นะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะอืมดวงธนูดวงธนูมกราคมนี้นะมกราหรือมกราคมนี้นะเป็นดวงที่ดีเลิศใช้ได้เลยนะคะอ้าวขอให้ชาวธนูนะที่เข้ามาชมนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะและโชคดีปีใหม่นะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะทุกคนที่เข้ามาฟังนะไม่ว่าจะเป็นชาวธนูหรือคนที่มาฟังเผื่อเพื่อนเผื่อญาตินะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วคุณจะโชคดีค่ะรวยๆนะคะ